มาครับ การอยู่การกินนะมันไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราสิเลือกกินหรือบ่เลือกกินนะฮะ ดอกโสน น้ำพริกกะปิครับ ผักครับสดๆ กับไข่ ไข่เจียวครับ มาลุยเลยครับ พริกกะปิ น้ำดอกโสนใส่เข้าไป ไข่ชะอม เกลือ แซ่บ หากินไม่ได้แล้วมื้อนี้